สวัสดีค่ะนักเรียนมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครู Pattarapohn ค่ะ วันนี้คุณครูมีเทคนิคการคิดเลขเร็ว เรื่องการหาคำตอบเลขยกกำลังสองในบรรทัดเดียวเรียนกันเลยค่ะ เทคนิคเรามีอยู่สามข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคำตอบของหลักหน่วยก็คือเอาตัวท้ายยกกำลังสอง ข้อที่สองคำตอบของหลักสิบก็คือเอาตัวหน้าคูณตัวท้ายคูณด้วยสอง ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะคำตอบของหลักร้อยก็คือเอาตัวหน้ายกกำลังสอง วันนี้คุณครูมีเทคนิคการท่องจำให้ง่ายๆนะคะ นักเรียนไปดูกันเลยค่ะ คุณครูเจเจ คุณครูเจเจ เลขยกกำลังสอง เลขยกกำลังสอง มาหาคำตอบในบรรทัดเดียว เทคนิคดังนี้ เทคนิคดังนี้ คำตอบหลักหน่วย คำตอบหลักหน่วย ตัวท้ายกำลังสอง ตัวท้ายกำลังสอง คำตอบหลักสิบ คำตอบหลักสิบ ตัวหน้าคูณตัวท้ายคูณสอง คำตอบหลักร้อย คำตอบหลักร้อย ตัวหน้ากำลังสอง ตัวหน้ากำลังสอง ไม่ยากไม่ยากไปทำกันเลย เมื่อสักครู่นี้เราได้รู้ว่าการคูณของเลขยกกำลังสองเป็นยังไงนะคะ เราได้เรียนรู้ว่าเทคนิคมีอยู่สามข้อ ในวันนี้ที่คุณครูจะยกตัวอย่างมานะคะ ก็คือเลขยกกำลังสองของเลขสองหลัก เรามาดูตัวอย่างของจำนวนของเลขสองหลักกันนะคะ สมมติตัวอย่างก็คือเลขยี่สิบเอ็ด ตัวท้ายก็คือเลขหนึ่ง ตัวหน้าก็คือเลขสอง วันนี้ครูยกตัวอย่างโจทย์มาสามข้อนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ จากตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ สามสิบสามยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบเก้า ข้อที่สอง ห้าสิบสองยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยสี่ ข้อที่สาม เจ็ดสิบสามยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ ห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า เรามาดูกันว่าการคูณของเลขยกกำลังสองในบรรทัดเดียวเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ข้อแรก สามสิบสามยกกำลังสอง เรามาดูกันว่าตัวท้ายกับตัวหน้าคืออะไร เราจะเห็นว่าตัวท้ายคือเลขสาม ตัวหน้าก็คือเลขสาม เรามาเริ่มจากหลักหน่วยกันนะคะ จะเห็นว่า สามกำลังสองมีค่าเท่ากับเก้า เราเขียนเลขเก้าไว้นะคะ ต่อไปคือหลักสิบ เราจะได้ว่าหน้าคูณหลังคูณสอง ก็คือจะได้สามคูณสามคูณสองจะมีค่าเป็นสิบแปด เราใส่แปดไว้แล้วทดหนึ่งนะคะ ต่อไปหลักร้อยก็คือสามกำลังสองก็คือเก้า บวกหนึ่งจะเป็นสิบค่ะ แล้วเราก็จะได้คำตอบนะคะ คำตอบก็คือ หนึ่งพันแปดสิบเก้า ค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ห้าสิบสอง ยกกำลังสอง ตัวท้ายเราจะเห็นว่าเป็นเลขสอง ตัวหน้าจะเห็นว่าเป็นเลขห้า ทีนี้หลักหน่วยก็คือเลขสองนะคะ สองกำลังสองจะมีค่าเท่ากับสี่ ต่อไปหลักสิบก็คือ เอาตัวหน้าคูณตัวท้ายคูณสอง จะได้ว่า ห้าคูณสองคูณสอง จะมีค่าเป็น ยี่สิบ เราจะให้เป็นใส่ศูนย์ทดสองนะคะ ต่อไปคือหลักร้อยก็คือ ห้ายกกำลังสอง จะมีค่าเป็น ยี่สิบห้า นะคะ บวกตัวทดอีกสอง ก็เลยเป็น ยี่สิบเจ็ด คำตอบของข้อนี้ก็เลยเป็น สองพันเจ็ดร้อยสี่ ค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เจ็ดสิบสาม ยกกำลังสอง ตัวท้ายคือเลขสาม ตัวหน้าคือเลขเจ็ดนะคะ เรามาดูหลักหน่วยกัน ตัวท้ายยกกำลังสอง เราจะเห็นว่า สามกำลังสองนะคะ สามกำลังสองคือ สามคูณสาม จะมีค่าเป็น เก้า นะคะ ต่อไปหลักสิบก็คือ เอาตัวหน้าคูณตัวท้ายคูณด้วยสองนะคะ จะได้ ยี่สิบเอ็ด คูณสอง เป็น สี่สิบสอง เราจะได้ สอง ทด สี่ มาดูหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือเอาตัวหน้ายกกำลังสอง ก็คือ เจ็ด กำลังสอง ก็คือ เจ็ด คูณกันสองครั้ง จะมีค่าเป็น สี่สิบเก้า บวกอีกสี่ ก็เลยกลายเป็น ห้าสิบสาม นะคะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ ห้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ วันนี้ครูจะให้เป็นตัวเลข ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง เลขสองคือตัวหน้านะคะ ตัวหน้า เลขสี่คือตัวท้าย เรามาตั้งหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักหน่วยเราจะได้ สี่ ยกกำลังสอง จะเป็น สิบหก นะคะ ใส่ หก ทด หนึ่ง หลักสิบก็จะได้ สอง คูณ สี่ คูณ สอง เอามาคูณค่ะ สอง คูณ สี่ เป็น แปด แปด คูณ สอง เป็น สิบหก สิบหก บวกตัวทด หนึ่ง เป็น สิบเจ็ด เราจะใส่ เจ็ด ทด หนึ่ง นะคะ ต่อไปตัวหน้าค่ะ ตัวหน้าคือ สอง ยกกำลังสอง เป็น สี่ บวกตัวทด หนึ่ง เป็น ห้า ข้อนี้เราจะตอบ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่สองของเรานะคะ คุณครูจะตั้งให้เป็นเก้า สิบเก้ายกกำลังสอง เก้าตัวแรกเรียกว่าตัวหน้าค่ะ ตัวข้างหลังจะเรียกว่าตัวท้ายนะคะ ตามสูตรของเราเรามากำหนดกันค่ะ มีหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ สูตรของหลักหน่วยก็คือตัวท้ายยกกำลังสองจะได้เก้ากำลังสอง เก้ากำลังสองก็คือเก้าคูณเก้าจะได้แปดสิบเอ็ด เรามาใส่หนึ่งทดแปดนะคะ หลักสิบของเราก็คือสูตรก็คือ ตัวหน้าคูณตัวท้ายคูณด้วยสองค่ะ เรามาคูณกันนะคะเก้าคูณเก้าจะได้แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดคูณสองเราจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เรามาบวกกับตัวทดแปดค่ะ จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เราใส่ศูนย์ ทดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปหลักร้อยสูตรก็คือตัวหน้ากำลังสองก็คือเก้ายกกำลังสอง เหมือนเดิมค่ะเก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เราบวกกับตัวทดค่ะบวกสิบเจ็ด ข้อนี้เราจะได้เก้าสิบแปด คำตอบของเก้าสิบเก้ายกกำลังสองเราจะได้ เก้าพันแปดร้อย หนึ่งนะคะ วันนี้จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาคำตอบของเลขสองหลักยกกำลังสองนะคะ ในคลิปต่อไปคุณครูจะมีอะไรใหม่ๆมาให้นักเรียนดูรอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ